วันนี้จะพามารับรถคันหนึ่งฮะ เจ้า honda tena มาดูเลยครับ รถสภาพรถตอนที่รับรถมาก่อนเลย นี่นะ เป็น Tena R นะ ไม่มีคลัตช์มือนะ มาดูนะครับ นี่นะ ตัวท่อเดิมนะ ตัวรถมีวงล้อมาสภาพแบบเดิมๆแห้งๆเลยนะ คันนี้ไม่ได้มาขายนะฮะ แต่คันนี้เนี่ยเราจะมาจัดสภาพใหม่ จัดทรงใหม่ จัดทุกอย่างบิ้วใหม่หมด ในงบประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท เอ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ นี่คันนี้เนี่ยโจทย์ของลูกค้าเนี่ยต้องการจะทำให้เป็นแนวแบบ Enduro ขี่เข้าป่าใช้งานได้จริง ออกมาดูดีกินน้ำชาได้ นี่ประมาณนี้ฮะ มาดูสภาพก่อน Tena แห้งๆนะ เป็นรถผู้ใหญ่นะ มือเดียวซื้อมาผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าสภาพดูดีมากนะ ตัวโช้คตัวแฮนด์ตัววงล้อตัวเบรกใช้งานได้ดีทุกจุดนะ เครื่องเดิมยังแน่นๆเลยฮะ ท่อเดิมบูทล้อหน้าล้อหลังนะฮะ ตัวนี้ประมาณนี้ แห้งๆเลยนะ ดูใต้เบาะครับ นี่แห้งๆเลยฮะ ตัวรถสวยมากประมาณนี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรเลย เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังเสียงดูฮะว่าเครื่องเป็นยังไงไม่ได้สตาร์ทหลายวันไม่ได้สตาร์ทนานเนี่ยประมาณนี้นะมาฟังเสียงเครื่องนะโอเคนะฮะ ก็มาดูกันว่างบหมื่นห้ากับสภาพรถประมาณนี้ หลังจากนี้จะออกมายังไง จะออกมาเป็นสภาพไหนฝากติดตามด้วยแล้วกันนะ ผมช่างแฟลตยะลานะ มาเจอกันอีกทีหนึ่งหนึ่งเดือนข้างหน้าครับ สวัสดีครับ